แปด ทุติยเอกธัมมเปยยาลวรรค หมวดว่าด้วยเอกธัมมเปยยาลที่สอง หนึ่ง กัลยาณมิตตสูตร ว่าด้วยกัลยาณมิตร เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เราไม่พิจารณาเห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่เป็นเหตุให้อริยมรรคมีองค์แปดที่ยังไม่เกิดก็เกิดขึ้น หรือเป็นเหตุให้อริยมรรคมีองค์แปดที่เกิดขึ้นแล้วถึงความเจริญเต็มที่ เหมือนกัลยาณมิตตตา ความเป็นผู้มีมิตรดี นี้ ภิกษุผู้มีกัลยาณมิตรพึงหวังข้อนี้ได้ว่า จักเจริญอริยมรรคมีองค์แปด ทำอริยมรรคมีองค์แปดให้มาก ภิกษุผู้มีกัลยาณมิตรเจริญอริยมรรคมีองค์แปด ทำอริยมรรคมีองค์แปดให้มากอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง เจริญสัมมาทิฏฐิอันอาศัยวิเวก ละถึง แปด เจริญสัมมาสมาธิอันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในโวสัคคะ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้มีกัลยาณมิตร เจริญอริยมรรคมีองค์แปด ทำอริยมรรคมีองค์แปดให้มาก อย่างนี้แล กัลยาณมิตรสูตรที่หนึ่งจบ สองถึงหก ศีลสัมปทาทิสุตตะปัญจกะ ว่าด้วยพระสูตรห้าสูตร มีศีลสัมปทาสูตรเป็นต้น เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี ภิกษุทั้งหลาย เราไม่พิจารณาเห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่เป็นเหตุให้อริยมรรคมีองค์แปดที่ยังไม่เกิดก็เกิดขึ้น หรือเป็นเหตุให้อริยมรรคมีองค์แปดที่เกิดขึ้นแล้วถึงความเจริญเต็มที่ เหมือนศีลสัมปทานี้ ละถึง เหมือนฉันทสัมปทานี้ เหมือนอัตตสัมปทานี้ เหมือนทิฏฐิสัมปทานี้ เหมือนอัปปมาทสัมปทานี้ ละถึง ศีลสัมปทาทิสุตตะปัญจกะที่สองถึงหกจบ เจ็ด โยนิโสมนสิการะสัมปทาสูตร ว่าด้วย โยนิโสมนสิการะสัมปทา เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี ละถึง เหมือนโยนิโสมนสิการะสัมปทานี้ ภิกษุพูดถึงพร้อมด้วยโยนิโสมนสิการ พึงหวังข้อนี้ได้ว่า จักเจริญอริยมรรคมีองค์แปด ทำอริยมรรคมีองค์แปดให้มาก ภิกษุพูดถึงพร้อมด้วยโยนิโสมนสิการ เจริญอริยมรรคมีองค์แปด ทำอริยมรรคมีองค์แปดให้มากอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง เจริญสัมมาทิฏฐิอันอาศัยวิเวก ละถึง แปด เจริญสัมมาสมาธิอันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในโวสัคคะ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ถึงพร้อมด้วยโยนิโสมนสิการ เจริญอริยมรรคมีองค์แปด ทำอริยมรรคมีองค์แปดให้มาก อย่างนี้แล โยนิโสมนสิการะสัมปทาสูตรที่เจ็ดจบ แปด กัลยาณมิตตสูตร ว่าด้วยกัลยาณมิตร เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี ภิกษุทั้งหลาย เราไม่พิจารณาเห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่เป็นเหตุให้อริยมรรคมีองค์แปดที่ยังไม่เกิดก็เกิดขึ้น หรือเป็นเหตุให้อริยมรรคมีองค์แปดที่เกิดขึ้นแล้วถึงความเจริญเต็มที่ เหมือนกัลยาณมิตรตานี้ ภิกษุผู้มีกัลยาณมิตรพึงหวังข้อนี้ได้ว่า จักเจริญอริยมรรคมีองค์แปด ทำอริยมรรคมีองค์แปดให้มาก ภิกษุผู้มีกัลยาณมิตรเจริญอริยมรรคมีองค์แปด ทำอริยมรรคมีองค์แปดให้มากอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง เจริญสัมมาทิฏฐิอันเป็นธรรมมีการกำจัดราคะโทสะและโมหะเป็นที่สุด ละถึง แปด เจริญสัมมาสมาธิอันเป็นธรรมมีการกำจัดราคะโทสะและโมหะเป็นที่สุด ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้มีกัลยาณมิตรเจริญอริยมรรคมีองค์แปด ทำอริยมรรคมีองค์แปดให้มากอย่างนี้แล กัลยาณมิตรสูตรที่แปดจบ เก้าถึงสิบสาม ศีลสัมปทาทิสุตตะปัญจกะ ว่าด้วยพระสูตรห้าสูตร มีศีลสัมปทาสูตรเป็นต้น เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี ภิกษุทั้งหลาย เราไม่พิจารณาเห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่เป็นเหตุให้อริยมรรคมีองค์แปดที่ยังไม่เกิดก็เกิดขึ้น หรือเป็นเหตุให้อริยมรรคมีองค์แปดที่เกิดขึ้นแล้วถึงความเจริญเต็มที่ เหมือนศีลสัมปทานี้ ละถึง เหมือนฉันทสัมปทานี้ เหมือนอัตตสัมปทานี้ เหมือนทิฏฐิสัมปทานี้ เหมือนอัปปมาทสัมปทานี้ ละถึง ศีลสัมปทาที่สุตตะปัญจกะที่เก้าถึงสิบสามจบ สิบสี่ โยนิโสมนสิการะสัมปทาสูตร ว่าด้วยโยนิโสมนสิการะสัมปทา ละถึง เหมือนโยนิโสมนสิการะสัมปทานี้ ภิกษุผู้ถึงพร้อมด้วยโยนิโสมนสิการพึงหวังข้อนี้ได้ว่า จักเจริญอริยมรรคมีองค์แปดทำอริยมรรคมีองค์แปดให้มาก ภิกษุผู้ถึงพร้อมด้วยโยนิโสมนสิการเจริญอริยมรรคมีองค์แปดทำอริยมรรคมีองค์แปดให้มากอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง เจริญสัมมาทิฏฐิอันเป็นธรรมมีการกำจัดราคะโทสะและโมหะเป็นที่สุด ละถึง แปด เจริญสัมมาสมาธิอันเป็นธรรมมีการกำจัดราคะโทสะและโมหะเป็นที่สุด ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ถึงพร้อมด้วยโยนิโสมนสิการเจริญอริยมรรคมีองค์แปดทำอริยมรรคมีองค์แปดให้มากอย่างนี้แล โยนิโสมนสิการสัมปทาสูตรที่สิบสี่จบ ทุติยเอกธรรมเปยยาลวรรคที่แปดจบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ หนึ่ง กัลยาณมิตตสูตร สองถึงหก ศีลสัมปทาทิสุตตปัญจกะ เจ็ด โยนิโสมนสิการสัมปทาสูตร แปด กัลยาณมิตตสูตร เก้าถึงสิบสาม ศีลสัมปทาทิสุตตปัญจกะ สิบสี่ โยนิโสมนสิการสัมปทาสูตร